OBEM ดีต่ออาจารย์และนักศึกษาอย่างไร
ผมว่ามันช่วยให้ง่ายขึ้นเนาะ ง่ายขึ้นหมายความว่า อาจารย์ก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรให้นักศึกษามากน้อยแค่ไหน อันที่หนึ่งอันที่สองง่ายในมุมของนักศึกษานี่ นักศึกษาก็จะรู้อีกว่าเขาต้องทำแค่ไหนถึงจะถึงจะ พูดง่าย ขั้นต่ำ minimum requirement ของอาจารย์ อันที่สองขยับขึ้นไปอีกถ้าอยากเก่งกว่านั้นควรจะทำอะไรได้อีกแค่ไหนนะครับผมว่าเข้าใจว่ามันทำให้เราเราเข้าใจกันง่ายขึ้นนะว่าว่าเราจะพัฒนานักศึกษานักศึกษาก็ต้องพัฒนาไปในทางไหนที่ชัดเจน
เอ่อ OBEM นะคะ ถ้าในแง่ขอพูดในแง่ของนักศึกษาก่อนนะคะเอ่อก็ดีตรงที่ว่าเด็ก จะได้ไม่ต้องแบบว่าจำหมดทั้งรายวิชาเลย เพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเป็นการเรียนแบบสมัยก่อน อาจจะต้องแบบว่าโอ้โหสอบทีนึงเยอะๆเด็กอะได้ได้ได้ข้างหน้าลืมข้างหลังหรือได้ข้างหลังลืมข้างหน้า แต่อันนี้มันจะเป็นหัวข้อเลยแล้วเขาก็จะรู้เลยว่าเขาเรียนจบอันนี้แล้วเขาอะจะได้อะไร แล้วอาจจะพักเอาไว้ก่อน ถ้ายังไม่ผ่านตรงนี้ แล้วก็มาสอบเฉพาะหัวข้อนี้ก็ได้นะคะสำหรับอาจารย์ผู้สอนเองอะค่ะ เราก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะสอนเด็กว่าเอ้ยในหัวข้อนี้เด็กจะต้องรู้อะไร แล้วเราก็จะวัดผลได้เป็นหัวข้อหัวข้อไป ซึ่งแบบสมัยก่อนเราอาจจะลืมวัดผลไปในบางหัวข้อก็ได้อะค่ะ ก็เลยคิดว่า OBEM ก็จะมีประโยชน์ทั้งกับอาจารย์ผู้สอนแล้วก็ทั้งนักศึกษาค่ะ
ในมุมของอาจารย์นะครับถ้าเป็น OBEM นะครับในมุมของอาจารย์เนี่ยก็คือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะง่ายมากนะครับเพราะว่าในแต่ละรายวิชาเนี่ยนะครับเราสามารถ ดีไซน์ วิธีการเรียนการสอนนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยได้สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้นะครับอีกทั้งก็วิธีการประเมินครับก็สามารถวัดประเมินผลผู้เรียนได้ง่ายขึ้นครับส่วนผู้เรียนนะครับผู้เรียนก็สามารถ สามารถรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับในแต่ละโมดูลเนี่ยอันไหนที่ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยนะครับผู้เรียนก็สามารถปรับแก้ปรับแก้นะครับให้ผ่านในแต่ละโมดูลได้นะครับเพราะฉะนั้นในในแต่ละโมดูลเนี่ยที่เราแตกย่อยออกมาเนี่ยจะสามารถวัดและประเมินผลได้หมดเลยครับ